สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงกล้ามเนื้อฝ่อ เพราะหลายคนถามหมอมาว่าหมอคะ เห็นคุณตาคุณยายคุณแม่ตอนนี้เดินไม่ค่อยไหวแล้วต้องพยุงกัน ไม่อยากกล้ามเนื้อฝ่อต้องทำยังไงคะ มันก็มีวิธี เออ เดี๋ยวหมอจะพูดถึงเรื่องมวลกล้ามเนื้อให้ฟัง เออ เราต้องรู้ก่อนนะว่าเราจะสุขภาพแข็งแรงเนี่ยคือมวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะ คือยาอายุวัฒนะเลยว่าง่ายๆ คือมวลกล้ามเนื้อสำคัญมากต่อสุขภาพของเรามากนะคะ น้ำหนักที่เราชั่งอ่ะ ฉันมาชั่งน้ำหนักเนี่ย เอ่อ แล้วน้ำหนักเท่านี้ ห้าสิบกิโลเนี่ย จริงๆแล้วมาโดยเฉลี่ยแล้วเป็นมวลกล้ามเนื้อสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกไขมันนู่นนี่นั่น น้ำกระดูกเส้นเอ็น ที่เป็นกล้ามเนื้อจริงๆ เป็นมวลกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันนะ มันแล้วแต่ว่าฝ่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือโดย โดยเฉลี่ยว่าที่ชั่งน้ำหนักเนี่ยจะมีมวลกล้ามเนื้อสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ชายมากกว่าผู้หญิง สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงก็จะมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พออายุพีคที่สุดเลยของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี โอ้โห ฉันกำลังแข็งแรงเลย กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี มวลกล้ามเนื้อสูงพีคที่สุดเลย พอหลังจาก สี่สิบ ก็ลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะลดปีละประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดไปเรื่อยๆเลยนะ ตามธรรมชาติเลยอะ ก็คือมันเหมือนกับเป็นธรรมชาติที่สร้างมาว่ามันก็ต้องเสื่อมไปเรื่อยๆ มวลกล้ามเนื้อก็การสร้างมันจะยากขึ้น อ่า สลายจะเร็วขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ หลังอายุ สี่สิบ ปี แต่พอหลังอายุ หกสิบ นี่สลายเยอะขึ้นค่ะ มวลกล้ามเนื้อจะลดลงปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เลย ปีละนะ แต่ถ้าเกิดอายุเกิน สี่สิบ เมื่อกี้ที่หมอบอกว่าพีคตอน สามสิบถึงสี่สิบ หลังจากนั้นจะลดปีละ หนึ่งถึงสอง แต่พอเกิน หกสิบ เหลือเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ อ่า แล้วพอสัก หกสิบห้า ค่ะ บางคนเริ่มมีอาการแล้ว เอ่อ ว่ามีมวลกล้ามเนื้อมีปัญหาแล้ว กล้ามเนื้อลีบเดินจะล้มจะอะไรแล้ว อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ในสวเนี่ยคืออายุเกิน หกสิบ กว่าขึ้นไปเนี่ยจะพบภาวะที่ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ย หนึ่งในสามเลยนะ เป็นโรคที่พบเยอะมาก คือร้อยคนเป็น สามสิบ กว่าคนน่ะ เออ หนึ่งในสามจะเป็นภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยค่ะ เอ่อ ใน ในกลุ่มที่เช็คในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อมันสำคัญมาก มันเป็นตัวค้ำยันของร่างกายเลยนะ ให้เราแบบอะไรล่ะ เป็นตัวค้ำยัน เป็นโครงสร้างพยุงร่างกาย เป็นตัวระบบเผาผลาญ มวลกล้ามเนื้อเยอะเผาผลาญดี กระจายไขมันดี เอาน้ำตาลมาใช้ดี มวลกล้ามเนื้อใช้น้ำตาลเยอะมากนะ น้ำตาลก็ไม่คั่งในร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันก็ดี มวลกล้ามเนื้อเป็นตัวทำให้เรา เราฟื้นตัวได้เร็ว นอนโรงพยาบาลเราก็หายได้เร็ว เพราะมวลกล้ามเนื้อมันคือยาอายุวัฒนะ งั้นถ้าอะไรหรอเป็นตัวบอกว่ามวลกล้ามเนื้อฉันเริ่มลดลง จะมีอาการพวกนี้ค่ะ อาการแสดงเหล่านี้ ข้อแรกคือลุกนั่งลำบาก คนที่อายุเริ่มเยอะๆ โอ้ย ต้อง ต้องใช้มือค้ำกันนะในการลุกนั่งอ่ะ อืม สังเกตแบบพ่อแม่หรือรุ่นยายเราอ่ะ เออ จะลุกนั่งลำบาก ทรงตัวไม่ค่อยไหว จะเดินลงบันไดนี่ต้องมาลูกหลานช่วยกันพยุง ทรงตัวยากขึ้น หกล้มง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้คุณภาพชีวิตคุณทำได้ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เคยทำอะไรคล่องแคล่วก็จะช้าลง อันเนี้ยเขาบอกว่าจะลุกไม่ได้เลยถ้าเสียมวลกล้ามเนื้อเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือต้องนั่งรถเข็นนะ หรือนอนนอนเป็นอยู่กับเตียงอ่ะ คือลุกไม่ไหวแล้ว กล้ามเนื้อมันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนั้นคือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่แค่มีทรายว่าคุณลุกนั่งลำบาก ต้องโอ้ยพยุงอะไรกันก็เออเดินอะไรอย่างเงี้ย จะล้มง่ายเนี่ยก็เป็นข้อแรกแล้วมวลกล้ามเนื้อคุณอาจจะน้อย ข้อที่สองคือเหนื่อยง่ายค่ะ คนบอกเกี่ยวกับเหนื่อยง่ายด้วยเหรอ ใช่ เพราะมวลกล้ามเนื้อนี่มันคือมวลกล้ามเนื้อของการหายใจด้วยนะ พยุงซี่โครง พยุงการหายใจต่างๆ เอ่อ มันก็จะรู้สึกแบบ แต่ก่อนทำอะไรไม่เห็นเหนื่อยเลย เดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดนึงเดินไปลงไปชั้นล่างเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อที่พยุงซี่โครง ซี่โครง มวลกล้ามเนื้อของการหายใจมันหายไปค่ะ นะคะ ข้อต่อไปภูมิคุ้มกันค่ะ ป่วยบ่อยติดเชื้อง่าย คนแก่เป็นอะไรนิดนึงเดี๋ยวป่วยแล้ว ทำไมคนอื่นยังไม่ติด เพราะเขาภูมิคุ้มกันดี มวลกล้ามเนื้อเป็นตัวหลังแหล่งของภูมิคุ้มกันเลยนะ เอ่อ งั้นก็คือเขาบอกว่าถ้ามวลกล้ามเนื้อลดลงไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภูมิคุ้มกันเริ่มมีปัญหาแล้ว เมื่อกี้ที่เล่าว่าลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแรงแล้ว เมื่อกี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลุกขึ้นนั่งไม่ได้แล้ว ลุกเดินไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ต่อไปเรื่องการหายของแผลชัดเจนมากเลย เอ่อ แผลหายยาก การสมาน การสร้างทิชชูต่างๆขึ้นมา ให้มันฮีลลิ่ง แผลกลับขึ้นมา โดนอะไรขนเป็นรอย เป็นแผลอยู่อย่างนั้นแหละ ไปผ่าตัดมาฟื้นยาก แผลหายยาก อ่า เพราะว่าเขาบอกว่ามวลกล้ามเนื้อลดเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือระบบภูมิคุ้มกันเสื่อม เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มแล้ว การฮีลลิ่งของแผล การสร้างทิชชูใหม่ยากไปแล้ว อ่า นะคะ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดินไม่ได้แล้ว อ่า นั่นคือการหายของแผลจะช้า แล้วก็ข้อต่อไปคือระบบเผาผลาญจะต่ำ เพราะว่าตัวมวลกล้ามเนื้อนี่เป็นตัวใช้พลังงานค่ะ เป็นตัวใช้พลังงานเลย น้ำตาลเข้ามานี่มวลกล้ามเนื้อเป็นตัวใช้เลย คุณมีกล้ามเนื้อเยอะ คุณก็ใช้พลังงานได้เยอะ น้ำตาลก็ไม่คั่งในร่างกาย ไขมันต่างๆเนี่ยเป็นระบบเผาผลาญมาเลย ร่างกายเรามีระบบใช้พลังงานคือระบบไขมันกับระบบน้ำตาล ถ้ามีมวลกล้ามเนื้อมันใช้ใช้ใช้น้ำตาลก่อนหลักๆเลยค่ะ แล้วต่อไปก็ balance ไขมันด้วย ช่วยไขมันมาใช้ไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล ดีหมดเลย เขาบอกว่ามวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะ จะใช้พลังงานในขณะพักน่ะ ต่างกับคนที่ต่างมวลกล้ามเนื้อต่างกัน หนึ่งกิโลอ่ะ ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ อ่า นั่นก็คือถ้ามวลกล้ามเนื้อลดลงจะโรคเรื้อรังต่างๆจะถามหาค่ะ เพราะว่าน้ำตาลคุณก็คั่ง มวลกล้ามเนื้อคุณพอได้กินอาหารเข้าไปกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยใช้แล้วมีแต่ไขมัน อ่า ร่างกายฉันมีแต่ไขมันไม่ค่อยมีมวลกล้ามเนื้อเลย ระบบการเผาผลาญจะต่ำลงไปค่ะอืม นั่นก็คือโรคเรื้อรังจะถามหาเบาหวานความดันไขมันจะไม่ balance กัน ถ้าคุณสร้างกล้ามเนื้อให้ดี กล้ามเนื้อคุณไม่สลายดี โรคต่างๆ โรคเรื้อรังจะไม่ค่อยเกิด เพราะมันระบบเผาผลาญร่างกายจะดีนะคะ ข้อต่อไปคือเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า ซึ่งคนบอกเกี่ยวกันด้วยหรอ มวลกล้ามเนื้อมันเกี่ยวกับโรคเครียดเรื่องซึมเศร้าด้วยหรอ ชัดเจนมาก เพราะมัน มัน มันโยงกันนะคะ คุณกล้ามเนื้อฝ่อเดินก็ไม่ค่อยไหว ทำอะไรกิจวัตรประจำวันที่เคยทำก็ลำบาก ใช่ไหม มันก็มีความเครียดสะสมลึกๆ อ่า แล้วอะไรอีกล่ะ เอ่อ มวลกล้ามเนื้อเขาบอกว่ามีการแปรผันตรงกับโรคซึมเศร้าเลยนะ มวลกล้ามเนื้อคุณน้อยน้อยน้อยคุณจะซึมเศร้ามาก มันเหมือนกับชีวิตนี้ฉัน เอ่อ ระบบเมตาบอลิซึม ระบบอะไรต่างๆ ผิดปกติไปหมดค่ะ balance ของฮอร์โมนไม่สมดุลเลย อัลไซเมอร์ยังเพิ่มเลยนะ การศึกษาก็คือทำให้การระบบเผาผลาญเมตาบอลิซึมไม่ดี เบาหวานความดันอาตามด้วยอัลไซเมอร์ กล้ามเนื้อน้องนั่งฝ่อเดินไม่คล่องแล้วจะไปไหนนิดนึงเนี่ยมันก็รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกเป็นโรคทางสมองไปหมดเลย อ่า นะคะ ก็คือมันเหมือนมวลกล้ามเนื้อเป็นตัวช่วยสร้างสมดุลในร่างกาย มันถึงบอกเป็นยาอายุวัฒนะ อืม แล้วบอกว่าเนี่ยจะเกิดอาการพวกเนี้ย แล้วจะแก้ไขยังไงอะคะ ไม่ให้มันเสื่อมอะ เพราะว่ามันยังไงมันก็เสื่อมตามวัยเมื่อกี้ที่หมอพูด มีวิธีค่ะ เออ มีอีกข้อนึงนะ ถ้ามวลกล้ามเนื้อต่ำเนี่ย กระดูกบางด้วยนะ เพราะมันช่วยค้ำจุนกัน กระดูกบางกระดูกพรุน บางคนกระดูกบางกระดูกพรุนมาอัดแต่กระดูก เสริมมวลกล้ามเนื้อเลยค่ะ จะดีขึ้น งั้นมวลกล้ามเนื้อนี่แทบจะทุกทุกระบบเลยอะ ระบบสมอง ซึมเศร้า ระบบกระดูก ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบระบบเผาผลาญ เอ็น ซี ดี ต่างๆ ระบบการค้ำยันพยุงตัวระบบ โอ้โห แบบมันเหมือนทั้งหมดเลย คุณนอนโรงพยาบาล คุณจะหายเร็ว ฟื้นเร็วกว่าอีกห้องนึง ผ่าตัดด้วยกันพร้อมกัน มวลกล้ามเนื้อคุณเยอะกว่า คุณได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วกว่า ฟื้นตัวเร็วกว่า แผลหายดีกว่า นั่นคือควรจะรักษามวลกล้ามเนื้อมันเลยค่ะ งั้นหมอมาพูดถึงวิธีป้องกันให้มันลดลงแบบธรรมชาติ ไม่ได้เร็วเกินไป หรือบางคนนี่ฟื้นขึ้นมาด้วยซ้ำสร้างได้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ข้อแรกเลยคือดื่มน้ำให้พอ เขามีการศึกษาเลยว่าถ้าเกิดคุณ dehydrate ภาวะ dehydrate นอนอยู่แหมะอยู่กลางทะเลทราย มวลกล้ามเนื้อแตกสลายหมดเลย ดื่มน้ำให้พอค่ะ ยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ยไปเดินกลางแดดอย่างเงี้ย เออ ดื่มน้ำเลยค่ะ น้ำต้องห้ามขาดเลย มันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดในกล้ามเนื้อดีขึ้น ดื่มน้ำให้พอ อันที่สองคืองดรับสารพิษ สารพิษทำลายมวลกล้ามเนื้อ จะเหล้า จะบุหรี่ จะอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ยาฆ่าแมลง ยาเสพติด พวกนี้ค่ะทำลายหมดเลย ทำลายมวลกล้ามเนื้อให้ฝ่อลง แม้แต่ยาทางการแพทย์ที่มากเกิน กลุ่มสเตตินไง กลุ่มยาลดไขมันนะ ทำให้กล้ามเนื้อสลายนะ เออ งั้นก็คืออย่าไปรับยาที่มันไม่ ไม่จำเป็นนะคะ เออ เหล้าบุหรี่เนี่ยตั้งใจเอาเข้าไปเองชัดๆเลยไง สเตตินก็ถ้าเลี่ยงได้เรา เราแก้ที่ปลายเหตุไง ไขมันมันสูง คุณไปกินยาลดไขมัน คุณไปดูคลิปเรื่องไขมันของหมอไหม ว่าปรับเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนสารอาหารยังไง เดี๋ยวร่างกายเราก็กลับมาเองอ่ะ คือเหมือนกับ อ่ะ เป็นเบาหวาน คุณให้กินยาลดน้ำตาล คุณไม่ได้ลดแป้งน้ำเข้าร่างเลยอ่ะ คุณก็ยังกินอาหารเหมือนเดิม แล้วก็กินยาลดน้ำตาล แล้วก็ภูมิใจน้ำตาลฉันลง มันไม่ใช่ค่ะ นี่ก็เหมือนกัน ก็คืออย่ารับสารพิษเข้าร่างนะคะ อืม ต่อไปข้อที่สามคือมีการออกกำลังกาย นี่สำคัญมากค่ะ เขาบอกเลยว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายกับกลุ่มที่ไม่ออกกำลังกาย มวลกล้ามเนื้อสลายต่างกันเลยนะ ออกกำลังกายเนี่ยคนจะบอกว่ามวลกล้ามเนื้อจะเสริมมวลกล้ามเนื้อต้อง weight training ใช่ไหม ต้องมีการยกนู่นยกนี่แรงต้าน อันนั้นก็ใช่ค่ะ ก็เสริมมวลกล้ามเนื้อด้วย แต่ก็มีการศึกษาว่าคนที่เดินเรื่อยๆ คนอะไรเรื่อยๆมาเช็คดูมวลกล้ามเนื้อจะเสื่อมกว่ากลุ่มคนที่ไม่ออกกำลังกาย คือออกกำลังกายมันดีหมดอ่ะ จะเป็นทั้งแอโรบิก จะเป็นทั้ง weight training ออกไปเลยค่ะ ขอให้ได้ออก แต่ไม่ต้องออกหนักนะคะ ออกหนักจะตรงข้ามเลยนะ คุณออกจนแบบโหไตรกีฬามาราธอนฉันเหนื่อยเหลือเกินเนี่ยนะ โอ้โห กล้ามเนื้อคุณแตกสลายค่ะ กรดแลคติกคั่ง กล้ามเนื้อแตกสลาย แล้วบางคนไม่พักให้มันเลยอ่ะ เออ ถ้าเป็นนานๆทีไปเทศกาลทีนึง อ่ะโอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็มาพักให้กล้ามเนื้อมันฟื้น อ่า แต่ออก ออกหมอบอกแนะนำเลยนะคะ ออกเป็นสม่ำเสมอเรื่อยๆ อาทิตย์ละสักสามครั้ง อ่า แล้วก็เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ จะมีทั้ง weight training บ้าง weight training ไม่ต้องมานั่งยก weight อย่างเดียวก็ได้นะ จะทำ squat ทำ plank ทำอะไรที่มันแบบใช้ ใช้ร่างกายเราเองอะ ยกซิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทั้งนั้นที่มันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ อ่า แล้วก็จะ cardio ด้วยก็ดีค่ะ เพิ่มแรงอึดให้เพิ่มเลือดมาเลี้ยง คือดีหมดเลยการออกกำลังกายนะคะ อืม แล้วก็ข้อต่อไปนอนให้พอ อันนี้สำคัญมาก ช่วงที่คุณนอน growth hormone หลั่งซ่อมแซมเซลล์ งั้น งั้นคุณไม่ ไม่ซ่อมแซมเซลล์เลย ของมันใช้แล้วไม่ได้พักเลย มันก็เสียค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน นอนให้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แล้วช่วงที่ growth hormone หลั่งคือสักสี่ทุ่มถึงตีสอง คุณต้องมี gap เวลาช่วงนั้น ทำให้ growth hormone สร้างกล้ามเนื้อฟูขึ้นมา คุณแผลผ่าตัดนะ หลับนะ ตื่นมาเอาแผลเรียบหาย กับอีกคนนึงไม่ยอมนอนเลย โห แผลอักเสบบวมเหมือนกันค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันการหลับกับตอนช่วงนอนมันซ่อมแซมหมดนะคะ ช่วยนอนให้พอ ข้อต่อไปคือไม่เครียด ฮอร์โมนเครียดไม่ได้ใช่แค่ทำลายว่าฉันเครียดสมองฝ่อมันจะอะไรไม่ใช่นะ มันทำลายมวลกล้ามเนื้อด้วยค่ะ เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนเครียดเนี่ย มันก็คือกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย อืม กล้ามเนื้อสลายเลย งั้นเรื่องเครียดเนี่ยทุกโรคเลยอะ เครียดเกิดทุกโรคมะเร็งยังเกิดจากความเครียดเลยนะ การศึกษาชัดเจนเลยว่า เออ ครอบครัวนี้มีการหย่าร้าง มีการสูญเสียอะไรมา เอามาดูอีกสองปีกลายเป็นมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ย แต่มันหลายปัจจัยนะคะ แต่ความเครียดมันมีผลมากๆ เอ่อ คุณกำจัดความเครียดได้โดยวิธีไหนก็ได้ จะเปลี่ยนความคิด จะนั่งสมาธิ จะอะไรก็ได้ค่ะ นะคะ แต่คือเครียดแล้วมวลกล้ามเนื้อก็สลายเหมือนกัน ข้อที่หกคือรักษาโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ เช่นคุณเป็นเบาหวานความดันเป็นไขมันเป็นนู่นนี่นั่นนู่นนี่อะไรอยู่แล้วปล่อยมันไปเรื่อยๆ ไทรอยด์เป็นพิษก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ โรคเบาหวานก็ปล่อยน้ำตาลไปเรื่อยๆ คุณรักษาโรคประจำตัวที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้าร่างกายคุณมีการอักเสบมีโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ต่างๆอยู่มวลกล้ามเนื้อจะสลายเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะ ปกติก็สลายอยู่แล้ว เข้าใจสลาย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว คุณจะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อายุ สี่สิบหรอบอกแล้วมัน สามเปอร์เซ็นต์ ตอน หกสิบ นู่นคุณก็ต้องดูแลไม่ให้เป็นเบาหวานความดันไขมัน ถ้าเป็นก็รีบ control รักษาให้ดี เดี๋ยวนี้โรคทุกโรคมันหายได้ค่ะ คุณแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราสร้างขึ้นมาเองแล้วก็หายได้เอง เอ่อ รักษาโรคพวกนี้มวลกล้ามเนื้อจะสลายน้อยลง ข้อที่เจ็ดคือเรื่องสารอาหาร อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย เพราะคนบอกว่าอุ๊ยอยากจะสร้างมวลกล้ามเนื้อต้องกินอะไรโปรตีน อันนี้ใช่เลยค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันคืออิลาสตินเลยอ่ะ มันคือโปรตีน มันคือ fibrin ของโปรตีนมาต่อกันเลย คุณขาดโปรตีนมวลกล้ามเนื้อคุณก็สลายเร็ว คุณก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงให้พอ ก็มีทั้งโปรตีนจากพืชจากสัตว์ใช่ไหมล่ะ เออ ก็แล้วแต่ว่าใครเป็นสายไหน แบบตัวหมอเนี่ยพยายามเลี่ยงเนื้อสัตว์ แต่หมอก็ยังกินอยู่ แต่ก็จะกินโปรตีนจากพืช อ่ะ สาหร่าย อ่ะ ถั่วต้ม เทมเป้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็คือกินหมูกินไข่อะไรก็ก็ด้วย ก็ถ้าไปไหนงานอะไรหรืออะไรอยากกินขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายเครียดจนเกินไป ก็คือทานโปรตีนให้พอ โดยการที่พอนี่คือหนึ่งกรัมนะ ต่อกิโลต่อวัน เช่นหมอหนักห้าสิบ หมอก็ต้องการทานประมาณห้าสิบมวลกล้ามเนื้อจะได้ไม่เสียเพราะว่าไม่ขาดโปรตีนไปแต่บางคนเข้าใจเพราะว่าเฮ้ยสารอาหารฉันเอาแค่โปรตีนไม่ใช่นะคะมันต้องจำเป็นทุกๆอย่างเช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันก็ต้องร่วมกันคาร์โบไฮเดรตมีการศึกษาชัดเจนเลยนะสองกลุ่มนะกลุ่มกินโปรตีนเท่ากันเลยแต่กลุ่มเนี้ยจำกัดคาร์โบไฮเดรตกลุ่มหนึ่งกินคาร์โบไฮเดรตปกติพบว่าการสร้างกล้ามกลุ่มที่กินคาร์โบไฮเดรตปกติ สร้างได้ฟูกล้ามสวยแต่อีกกลุ่มหนึ่งสร้างกล้ามไม่ค่อยขึ้นเพราะอะไรคะขาดแป้งอย่างหนักพอขาดแป้งอย่างหนักเนี่ยแป้งคาร์โบไฮเดรตมันจะเป็นตัวเหมือนกับสร้าง anabolic hormone อะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนสร้างกล้ามต่างๆมันต้องมาจากแป้งทั้งนั้นไงคุณก็สร้างไม่ขึ้นไกลโคเจนสะสมตามกล้ามเนื้อก็ต้องเป็นแป้งทำให้กล้ามเนื้อมันฟูขึ้นงั้นคือทุกอย่างทางสายกลางค่ะไม่ใช่ตัดแป้งจนโอ้แล้วก็ฉันกินกล้ามเนื้อจะสร้างกล้ามเนื้อกินแต่โปรตีนโปรตีนก็ห้ามขาดเออแป้งก็ควรกินกินแต่กินแป้งจากแป้งมันมีแป้งดีแป้งไม่ดีใช่ไหมแป้งจากโรงงานอุตสาหกรรมออกมาแปรรูปออกมาโอ้เป็นเบเกอรี่ก็ไม่ควรกินหัวเผือกหัวมันฟักทองแครอทถั่วต้มอะไรมันก็แป้งน่ะอ่าแถมถั่วต้มมีแป้งแล้วได้โปรตีนอีกต่างหากอะไรเงี้ยควรกินเลยค่ะถั่วต้มมีกินให้ได้ทุกวัน ไขมันอย่างเงี้ยไขมันทรานคุณกินก็ไปอักเสบไปแทรกตามเซลล์กล้ามเนื้อเกิดเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรขึ้นมาอีกใช่ไหมแต่คุณกินไขมันที่ดีโอเมก้าสามเนี้ยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อลดการอักเสบของเซลล์บนกล้ามเนื้อคุณก็ไม่ค่อยเสียจริงไหมคะก็คือทุกอย่างอะทางสายกลางคือกินด้วยแล้วกลุ่มวิตามินก็ห้ามขาดวิตามิน บี เนี่ยเป็นโคเอนไซม์ต่างๆเลยนะของในการสร้างมวลกล้ามเนื้อเลยนะขาดวิตามิน บี มวลกล้ามเนื้อก็ฝ่อค่ะเอองั้นก็คือที่หมอพูดมาให้เนี่ยคือทำเจ็ดข้อนี้คุณจะมวลกล้ามเนื้อถามว่าฝ่อลดลงมันก็ลดตามธรรมชาติอยู่แล้วคือบางครั้งเนี่ยฝืนธรรมชาติเกิดเช่นฉันอายุห้าสิบแล้วหน้าก็ต้องอย่างเงี้ยจะไปนั่งเท่าหน้าแก้มจะป่องใสคอลลาเจนเท่าเด็กอายุสิบห้าหรอมันก็ไม่ใช่แต่เราก็แค่ให้มันลดลงไปตามวัยที่มันเหมาะสมดูดีในวัยวัยนั้นๆเหมือนกันค่ะถ้ากล้ามเนื้อมันก็ค่อยสลายตอนอายุสี่สิบก็ค่อยๆลดลงแต่เราก็ลดลงโดยธรรมชาติลดให้น้อยกว่าธรรมชาติได้ไหมเสริมสร้างมันหน่อยได้ไหมแต่ไม่ต้องขนาดแบบว่าโหไปอัดอะไรที่แบบว่าโปรตีนเข้าไปเป็นเยอะมากกว่าปกติเพราะคิดว่ากล้ามเนื้อจะสร้างมันก็ไม่ใช่ค่ะมันก็เป็นการทำงานของไตยิ่งหนักขึ้นใช่ไหมที่หมอพูดมาเนี่ยห้าข้อเนี่ยกินน้ำงดรับสารพิษแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เหล้าบุหรี่ทั้งหลายออกกำลังกายสม่ำเสมอได้ทั้ง cardio และทั้ง weight training นอนให้พอไม่เครียดอ่าใช่ไหมคะแล้วก็รักษาโรคที่เป็นอยู่เบาหวานความดันไขมันรักษาต้นเหตุซะไม่ใช่มานั่งอัดยาทางการแพทย์กิน statin กล้ามเนื้อยิ่งสลายกินยาลดไขมันอย่างเงี้ยแล้วก็สารอาหารเอาให้ถึง กินอาหารให้เพียงพอเอ่อซึ่งได้มีมีให้ครบอะค่ะไม่ใช่ว่าเน้นกล้ามเนื้อแค่จะเอาแต่โปรตีนเอ่อแต่โปรตีนก็สำคัญมากในการสร้างกล้ามเนื้อเพราะมันคือไฟบินเลยแต่ก็อย่าขาดซึ่งบางคนบอกว่าเออมันขาดโปรตีนมันกินไม่พอหมอยิ่งแก่อายุแปดสิบมันเคี้ยวลำบากฟันปลอมไม่อยากให้กินเนื้อสัตว์เลยคุณพ่อลำไส้ไม่ดีก็ซื้อเสริมได้ค่ะหมอไม่ได้ไม่ได้ว่าเรื่องการกินโปรตีนเสริมนะเออเพราะหมอก็เนี่ยมันก็ในคนในบ้านใครที่ไม่ไหวก็กินโปรตีนเสริมหมอบางครั้งก็ชงเสริมนะคะก็สนใจก็โปรตีนของ Wish Plus ของหมอก็โอเคเลยเป็นโปรตีนจากเอ่ เม็ดฟักทองค่ะ เพราะเม็ดฟักทองนี่ได้โปรตีนสูงมาก ได้สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆด้วย ในหนึ่งซองของหมอเนี่ยเท่ากับไข่ขาวสามฟอง แต่หมอไม่อยากเป็นโปรหมอกิน เอ่อ ไม่อยากกินเนื้อสัตว์อะ ไม่อยากมีโปรตีนจากพวกเนื้อนมไข่อะ จะเสริมทั้งที การศึกษาเขาชัดเจนเลยนะ ว่าโปรคุณลดโปรตีนจากพวกเนื้อนมไข่ลงแค่หนึ่งขีดต่อวันน่ะ โอกาสการเกิดโรคหัวใจคุณเลิกโรคหลอดเลือดอะไรคุณก็จะลดลงอย่างชัดเจนแล้วนะคะ เออ มาเปลี่ยนเป็นโปรตีนจากพืช ถ้าคนกินได้ก็ถั่วเธออะไรก็กินไปเลยน้ำผักปั่นอะไรให้ได้โปรตีนไปสาลงสาหร่ายไป แต่ถ้าคนไม่สะดวกจริงๆบอกต้องการให้คุณพ่อแปดสิบแล้วผ่าตัดมาทานเคี้ยวไม่ไหวท้องอืดก็เป็นโปรตีนโปรตีนพืชได้เลยค่ะ หมอไม่ได้แนะไม่ได้ว่าห้ามต้านสารเอ่อสารพวกสารอะไรล่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหมอไม่ได้ต้านเพราะว่าบางบางเรื่องมันก็มีประโยชน์จริงๆอ่าเช่นแบบโปรตีนของหมอเนี่ยมันสกัดจากเม็ดฟักทองอย่างเงี้ยก็ non จี เอ็ม โอ ด้วยนะ ถ้าทำจากถั่วเนี่ยก็ระวังนิดนึงมันมีโปรการสารต้านการย่อยไง มีไฟเตตมีแลคตินก็ต้องสกัดให้ดีๆ แล้วก็ถั่วเดี๋ยวนี้คนแพ้เยอะมาก แล้ว จี เอ็ม โอ สูงมาก เม็ดฟักทองของหมอนี่ non จี เอ็ม โอ ไม่มีน้ำตาลเลย ไม่มีกลูเตน ไม่มีไขมันทราน ไม่มีผลิตภัณฑ์เวย์โปรตีนเป็นนมวัวให้มากระตุ้นการอักเสบในร่างกาย หมอไม่แนะนำนะ เพราะว่านมวัวก็คือน้ำเหลืองวัว เออ การอักเสบของมันก็คือถ้าเราจะเสริมอยู่แล้วอะ คือกินนมวัวถ้าอยากกินก็กิน แต่หมอไม่ไม่กินอยู่แล้วนะ ตัวหมอนะ แต่ก็แค่ว่าถ้ายิ่งจะมากินโปรตีนเสริมหมอคิดแนะนำว่าเป็นโปรตีนจากพืชจะ work กว่านะคะ อ่า ถ้าจะเสริมก็เสริมค่ะ วันละซองก็ได้แล้ว แล้วก็กินอาหารจากธรรมชาติด้วย แล้วโปรตีนของหมอนี่มีวิตามิน B ครบเลยนะคะ เพราะวิตามิน B นี่ช่วยกระตุ้นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ ห้ามขาดนะ คนที่ เอ่อเป็นพวกวีแกนน่ะจะขาดวิตามิน บี สิบสอง ถ้ากินโปรตีนของหมอเนี่ยหนึ่งซองนี่ต่อวันคุณได้ บี สิบสอง เพียงพอนะ แล้ววิตามิน B อื่นๆอีกนะ คือไม่ต้องไปไม่ต้องแล้วอะครบเลยวิตามิน B ไม่ต้องไปซื้อ B complex อะไรมาเสริมเลย ก็คือกินกินโปรตีนของหมอได้โปรตีนเท่ากับไข่ขาวสามฟอง แล้วก็เอ่อได้ไฟเบอร์ด้วยนะ ได้ไฟเบอร์สามกรัม เพราะมันมาจากมันมาจากพืชไง แต่ถ้าเกิดมาจากสัตว์จะไม่มีไฟเบอร์นะคะ อ่า แล้วก็มีคอเลสเตอรอลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโปรตีนจากจากพืชจะไม่มี no cholesterol แล้วของหมอ no sugar no gluten อ่า แล้วก็ได้วิตามิน B เพียงพอด้วย ก็ทานวันละหนึ่งซองนะคะ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่อยู่ในเม็ดฟักทองด้วยนะ ก็แนะนำได้ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่สะดวกนะ แต่ถ้าสะดวกก็กินจากพืชผักธรรมดาทั่วไปนะคะ อ่า งั้นก็คนก็ถามว่า เออการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็เนี่ยทำเจ็ดข้อนั้น แล้วก็กินอาหารให้เพียงพอ อ่า โอเมก้าสาม พืชผักเนี่ยหากินเลย ไขมันทรานเลี่ยง แต่กินไขมันที่ดีไปทำให้ลดการอักเสบในร่างกาย โอเมก้าสาม ก็โอเคนะ คือใครสนใจผลิตภัณฑ์ของหมอก็ติดต่อน้องแอดมินค่ะ แต่นี่หมอพูดมาให้เพื่อทุกคนเนี่ยกินโอเมก้าสามอะไรก็ได้ค่ะ แต่รู้ว่าค่ะ ไม่ใช่ว่าอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อคุณเอาแค่โปรตีน ไม่ใช่ค่ะ มีแป้งด้วย แต่เป็นแป้งที่ดี มีไขมันดีด้วย ก็เป็นกลุ่มโอเมก้าสาม แต่พวกนั้นอาจจะไม่เด่นเท่าโปรตีน อ่า แต่โปรตีนก็ควรจะ กินให้เพียงพอหนึ่งกรัมนะคะ หรือใครสนใจก็โปรตีนของหมอเป็น plant protein ของ Wish Plus ได้เลย โอเคนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ค่ะ ว่าให้ดูแลการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะมันคือยาอายุวัฒนะเลย คุณจะแข็งแรงไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อคุณดีนะคะ แล้วก็ลดลงตามวัยแต่ลดเล็กน้อยบางคนเพิ่มได้ด้วยนะ ถ้าเขาแบบเออตั้งใจกันมันจริงๆ บางคนแต่ก่อนกินเหล้าสูบบุหรี่ตอนนี้หยุดฉันมาเสริมสร้างตัวเองใหม่ปรับตัวเองใหม่กล้ามเนื้อเพิ่มเลยนะคะ เขามีการในตัววัดมวลกล้ามเนื้อมีเครื่องวัดอ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปวัดดูก็ได้นะคะ ถ้ามีอาการเหมือนที่หมอพูดมาว่าเออฉันกล้ามเนื้อฝ่อหรือเปล่าก็ไปตรวจเช็คดู โอเคค่ะ ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ทักทายกันบ้างค่ะ หมอจะได้มีกำลังใจ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ